เราเองก็มาอยู่ในที่ที่ไกลบ้านเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหม แล้วเราก็รู้สึกว่าการที่ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีความเสี่ยงขนาดนั้นแต่เราเลือกที่จะ เฝ้าระวังแล้วก็สังเกตอาการตัวเองให้ครบเพราะว่า เราไม่อยาก เป็นส่วนหนึ่งที่ ทำให้คนอื่นเขาลำบากไปด้วย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOUBLE ออCHANNEL ค่ะ ก็จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากจะทำคลิปนี้เท่าไหร่เลยแต่ว่ามันก็หลายครั้งแล้วก็เลยลองทำดูดีกว่า ก็คือตอนนี้เรากำลังจะกักตัวรอบที่4กันนะคะ ก็คือ กักตัวเพื่อรอผลตรวจโควิดรอบแรกอะต้องกักตัวก็คือ เดือนมีนา2563เป็นช่วงแรกๆเลยที่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ก็คือ เราเรียนเสร็จแล้วก็ปิดเทอมใช่ไหมเราจะต้องกลับบ้านก็ต้องทำการกักตัวก่อนอันดับแรกก็คือ กักตัวให้ครบ14วันรอบนั้นอะเป็นรอบที่ก็กดดันนะก็ค่อนข้างกดดันเพราะว่า มันไม่เคยเป็นนะเนาะไม่เคยมีใครเป็นไม่เคย รู้ว่าจะต้องรับมือกับมันยังไงก็อาจจะถูกกดดันจาก คนรอบข้างบ้างว่าแบบกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ทำการกักตัวไป14วันนะคะแล้วก็รอบที่2เนี่ยตอน เดือนเมษา64ก็คือเหมือนเดิมมาจากคลัสเตอร์ของกรุงเทพทำให้เป็นกันเยอะมากเป็นช่วงที่เป็นเยอะมากแล้วเรา สอบเสร็จแล้วแล้วเราจะต้องกลับบ้านแล้วก็ ก่อนกลับบ้านอะเราไปสัมภาษณ์ทุนแล้ว คนที่มาสัมภาษณ์ทุนคิวก่อนหน้า ก็คือก่อนหน้าหลายคิวอยู่นะแต่ว่าเขาเป็นอย่างเงี้ย เราไม่ได้ใกล้ชิดเขาแต่เราก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็กักตัว รอบนั้นเป็นรอบที่แบบไม่ได้มั่นใจเท่าไหร่ว่าเอ๊ะเราจะติดหรือเปล่า แต่ก็ผ่านมาได้แล้วก็รอบที่3ที่ต้องกักตัวก็คือกลับมาจากบ้านเพื่อมาเรียนเพราะว่าเปิดเทอมแล้วตอนเดือนเมษาเพราะเราเรียนซัมเมอร์ รอบนี้ก็คือไม่ได้กลัวเพราะเราก็กักตามนโยบายเฉยๆอย่างเงี้ยแต่รอบเนี้ยคือรอบที่4เป็นรอบที่ ก็คือไม่ได้ออกไปไหน อยู่แต่หอแล้วก็ออกไปซื้อข้าวเช้าเย็น แต่บังเอิญว่า มีคนเข้ามาจัดบูธที่ แฟนฝึกงานอยู่ แล้วก็ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงเราก็เลยต้องกักตัวไปด้วยเพราะว่าเราพักอยู่ห้องเดียวกัน รอบนี้เป็นรอบที่รู้สึกว่าแบบ กังวลที่สุดแล้วนะมันเริ่มกลายพันธุ์แล้วแล้วมันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเพราะว่าเราก็รอ mRNA เข้าอยู่เราก็เลยยังไม่ได้ฉีดเพราะฉะนั้นรอบนี้เป็นการกักตัวครั้งที่4นะคะวันนี้เป็นวันแรกก็คือ แล้ววันเนี้ยเรามีสอบด้วยก็คือของก็ต้องย้ายห้องก็ต้องทำความสะอาดเพื่อใช้กักตัว แล้วมีสอบแล้วการสอบก็คือ ไม่ได้แบบ ล็อกคิวไว้ใช่ไหมเราก็ต้องมาลุ้นว่าอาจารย์เขาจะหมุนวงล้อเราตรงชื่อเราไหมอย่างเงี้ยแล้วคือก็ตรงจริงๆวันนี้ก็คือ สอบไปแบบ ไม่มีกระจิตกระใจจะสอบเท่าไหร่แต่ก็ผ่านมันมาแล้วตอนนี้ก็ แยกห้องกักตัวเรียบร้อยนะคะเราก็จะ ถ่ายไว้อัปเดตให้ครบ14วันเลยเพราะว่าแต่ว่าผลตรวจของแฟนจะออกพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึง แต่ถึงแม้ผลตรวจจะออกแล้วเราก็ต้องกักตัวให้ครบ14วันนะส่วนของเราเราจะไปตรวจวันที่ประมาณวันที่27เราจะไปตรวจพร้อมกับแฟนเพราะว่าแฟนจะไปตรวจรอบ2แล้วเราก็จะไปตรวจเหมือนกันถ้าสมมติว่ารอบ2แฟนตรวจแล้วไม่เป็นเราตรวจแล้วไม่เป็นก็แค่กักตัวให้ครบ14วันแล้วก็ถึงจะย้ายกลับไป นอนห้องเดิมได้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2ของการกักตัวนะคะเมื่อเช้าเราไปเอา ผลตรวจมาเรียบร้อยแล้วสรุปก็คือแฟนไม่เป็นนะคะผลตรวจออกมาเป็นลบแต่ว่าเราก็ยังต้องกักตัวให้ครบ14วันอยู่นะคะก็ วันนี้ก็รู้สึกสบายใจไปนิดนึงที่ว่าผลมันออกว่าเป็นลบแล้วแต่เราก็ ยังไว้วางใจไม่ได้ก็กักตัวต่อไปนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะคะของการกักตัวแต่ว่าเมื่อเช้าเราได้โทรคุยกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาบอกว่าเราเป็นผู้มีความเสี่ยงต่ำไม่ต้องกักตัวก็ได้แต่ว่าให้เฝ้าระวังนะคะเพราะว่าแฟนเรามีความเสี่ยงสูงแล้วผลตรวจของแฟนก็ เป็นลบนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าไม่มีความเสี่ยงแต่ว่าเราก็ต้องเฝ้าระวังตัวเองนะคะ วันนี้โทรคุยกับแม่ก็ยังไม่ได้บอกแม่เลยว่ากักตัวหรือว่าเฝ้าระวังเพราะว่ากลัวที่บ้านเป็นห่วงก็ เนียนๆไปบอกว่าอ๋อก็แม่ก็บอกว่าอย่าออกไปไหนนะลูกแบบช่วงนี้มันอันตรายแล้วก็บอกว่าอ๋อไม่ได้ออกไปไหนหรอกช่วงนี้ก็นั่งเรียนนั่งทำงานอยู่ในห้องแต่ตอนนี้ก็ ออกไปข้างนอกได้แล้วนะคะแต่ว่าเขาให้ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีคนมากๆเราก็ต้องแบบเฝ้าระวังตัวเองแต่ว่าไม่ให้ออกนอกหอนะคะ ก็คือ ลงไปรับ อาหารเองได้แล้วเพราะว่าเราแค่ เฝ้าระวังตัวเองเราไม่ได้กักตัวนะคะเพราะว่าเรา เป็นผู้เสี่ยงต่ำวันนี้ก็เป็นวันที่4นะคะก็ยังไม่มีอาการเหมือนเดิม กินข้าวกินอาหารได้กินปกติ แต่ว่าเริ่มเบื่อเริ่มแบบ อยู่แต่ในห้องไม่ได้ออกไปไหนเลย ไปได้ก็แค่ลงไปเอาข้าวซักผ้า ไม่ได้ออกกำลังกายมา2วันแล้วค่ะเพราะว่าแบบ ไม่มีอารมณ์และไม่มีกระจิตกระใจจะออกกำลังกายวันนี้เย็นนี้ว่าจะออกกำลังกายซะหน่อย เพราะว่าถ้าไม่ออกแล้วก็นอนต่อไปรับรอง จะเป็นหมูแน่นอน ทุกวันนี้ก็บวมอยู่แล้ว พอมากักตัวเราไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากการแบบนั่งๆนอนๆก็คือแบบ บวมไปเรื่อยๆ แต่ก็นั่นแหละช่วงวันแรก2วันมันก็ไม่มีกระจิตกระใจจะออกหรอกนะทุกคนเนาะวันนี้เราก็ ค่อยแบบ หาอะไรทำงานก็ยังไม่ได้ทำดองไว้เหมือนกัน กำลังปรับอารมณ์ตัวเองเพื่อแบบให้นั่งทำงานได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีอารมณ์ทำงานเมื่อไหร่ วันนี้วันที่4แล้วก็ยังแบบไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลย ก็เป็นวันที่5แล้วนะคะ ที่เรากักตัวอยู่ ก็เหมือนเดิมยังไม่ได้ทำงานเลยแต่ว่านอนอย่างเดียวก็เลยฝัน เมื่อคืนฝันว่าถูกรางวัลที่1เห็นเลขมา6ตัวเลย คงต้องเลือกแล้วแหละ เขาให้มาตั้ง6ตัวทุกคน คือในฝันนะเราฝันว่าเราถูกหวยรางวัลที่1เดี๋ยวนี้เราจะไปเลือกซื้อกันนะคะ เลขที่ฝันก็คือ 081457 เดี๋ยวเราไปหากันดูว่าอี 081457 เนี่ยมันจะมีไหมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่6ของการกักตัวนะคะ แต่ว่าถ้านับตามที่เราสัมผัสเสี่ยงสูงก็เป็นวันที่12นะคะ เหลืออีก2วันก็จะครบ14วันละ จริงๆแล้วอ่ะวันนี้วันที่27เราตั้งใจว่าเราจะไปบริจาคเลือด เพราะว่ามันเป็นวันเกิด แต่ว่า สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ไป เพราะว่าต้องกักตัว ก็ต้องรอกักตัวเสร็จแล้วก็ตรวจออกมาแล้วไม่เป็นก่อนนะคะ เราถึงจะไปทำบุญกันได้นะคะ ก็ วันเกิดปีนี้ก็จะเหงาๆนิดนึง เพราะว่าต้องกักตัวอยู่ในห้อง วันนี้ก็เป็นวันที่7แล้วนะคะ ที่เราเฝ้าสังเกตอาการตัวเอง ก็วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ นอกจากดูหนังดูซีรีส์แล้วก็หากับข้าวกิน วันนี้เรากินค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง เพราะว่าแบบอยู่มา 6-7 วันแล้วอะไม่ได้ออกไปไหนเลย มันก็เครียดแล้วก็เบื่ออาหารก็เลยอยากกินอะไรที่มีรสชาติที่แบบเปรี้ยวๆ แต่สุดท้ายซื้อมาแล้วก็กินไม่หมดก็เป็นวันที่8แล้วนะคะของการกักตัวแล้วก็เฝ้าสังเกตอาการ วันนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าเราไปโรงพยาบาล เกือบจะทั้งวันเลย ออกไปโรงพยาบาลตอน เที่ยงนะคะ แล้วก็เพิ่งกลับเข้ามาตอน5โมงก็ได้ตรวจเรียบร้อยรอฟังผลโควิดพรุ่งนี้นะคะ ว่าเป็นหรือไม่เป็น แล้วก็หมอเขาก็ให้ยามาด้วยเป็นยาพวกยาแก้ปวดยาแก้ไอ แล้วก็ยาอมประมาณนี้นะคะ เผื่อว่าเจ็บคอแล้วก็ให้ยาละลายเสมหะมา แล้วเราก็ได้ไปเอ็กซเรย์ปอดด้วยนะคะ แต่ว่าในส่วนของปอดก็ไม่มีปัญหานะคะ ก็โอเคดีทุกอย่างก็รอฟังผลตรวจพรุ่งนี้ค่ะ วันที่9แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเราไปตรวจมาแล้วทั้ง2คนแล้วผลของเรากับผลของแฟนก็ขึ้นมาแล้วว่าไม่ติดนะคะ ผลเป็นลบ วันนี้เราก็จะย้ายกลับห้องเดิมแล้วนะคะกำลังเก็บของ ขนมามีพัดลมมีทิชชู่มีปลั๊กไฟมีลูกๆอีก3ตัวนี่นะคะเราเก็บของกลับห้องจนจะหมดแล้วนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ก็เอากุญแจลงไปคืนป้าหอนะคะ นี่กุญแจ ก่อนออกจากห้องเราเช็คก่อนว่า เราเก็บของตัวเองหมดหรือยัง หมดแล้วนะคะปิดไฟ ล็อกประตูโอ้ยยังไม่หมด เดี๋ยวไม่กวาด ถือไปยังไงวะเนี่ย ปิดไฟก่อน ก็ล็อกก่อน ถือข้างนี้ไป ถือข้างไป จะถึงห้องไหมเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 แล้วนะคะของการเฝ้าระวังหลังการตรวจโควิดมา ก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมีถึงวันที่ 9 แล้วข้ามมาเป็นวันที่ 13 เลยก็วันที่ 10 นะคะเราย้ายห้องมาวันที่ 9 ตอนกลางคืนเนาะแล้ววันที่ 10 เราก็เก็บของกันทั้งวันเลยก็เลยไม่ได้ถ่ายส่วนวันที่ 11 ก็คือ เขามาพ่นยุง เขามาฉีดพ่นยุงที่หอเราก็เลยไม่ได้ถ่ายแล้วก็ตอนเย็นก็คือ หวยออกแล้วไม่มีกระจิตกระใจจะถ่ายอ่ะทุกคนค่อยมาถ่ายวันที่ 12เอาละกันหายไปวันสองวันคงไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยเพราะว่าเรายุ่งๆเราไม่ได้ถ่าย พอวันที่ 12เมื่อวานกะว่าอ่ะเดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วจะถ่ายก็คือคุณนายเขาเอารถไปล้มมาก็ไปโรงพยาบาลกลับมาก็ดึกแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ 13ก็ ไปส่งเขาหาหมออีกทีนึงก็คือ ไปตรวจให้แน่ใจว่าโอเคไม่เป็นโควิดแน่ๆแล้วแล้วก็ ไป รักษาอาการหวัดนิดหน่อยนะคะ แผลรถล้มก็ยังอยู่ <laughs> ก็นอนอยู่ข้างๆเพิ่งกลับมาถึง ออกไปตั้งแต่ 7-8 โมงกลับมาถึงหอก็จะบ่ายโมงแล้ว ก็คือ มันก็เลยหายไปก็คือวันที่ 10 11 12นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ 13เนาะเดี๋ยว สังเกตอาการต่อพรุ่งนี้อีกวันนึงก็14วันก็ครบแหละแต่จริงๆแล้วอ่ะมันครบตั้งแต่วันที่29แล้วนะเพราะว่าเขา ไป สัมผัสเสี่ยงมาตั้งแต่วันที่16วันที่29มันก็ครบ14วันแล้วแต่ว่าเรากักเพิ่มเพื่อความชัวร์นะคะ ยังไงเจอกันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ เราจะมาสรุปตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่14นะคะ วันสุดท้ายแล้วนะคะของการสังเกตอาการก็เราก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะก็ เราจะมาพูดกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือ จริงๆแล้วอ่ะเรา เป็น ผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำอยู่แล้วนะคะก็คือ พอดีว่าแฟนใช่ไหมแฟนไปทำงานแล้ว มีคนเข้ามาจัดบูธเขามาจากพื้นที่เสี่ยงแล้วเขาไม่ได้กักตัวแล้วเขาก็ มาแจ้งทำลายว่าเขาติดโควิดนะเขา ได้มาจัดบูธที่นี่นะอะไรประมาณนี้แล้วก็ หลังจากรู้แฟนก็ไปตรวจช่วงวันที่แฟนไปตรวจแล้วก็วันรอผลก็คือเราก็ต้องกักตัวไปด้วยนะคะเพราะเรายังไม่รู้ว่าผลแฟนจะเป็นบวกหรือเป็นลบ แต่หลังจากผลรอบแรกของแฟนออกมาแล้วว่าเป็นลบเราก็ลดระดับจากการกักตัวเป็นการเฝ้าระวังนะคะแล้วก็ พอครบ14วันที่สัมผัส ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อเรากับแฟนก็ไปตรวจพร้อมกัน แล้วอีกวันหนึ่งผลก็ออกมาว่าไม่เป็นนะคะไปตรวจรอบแรกพร้อมรอบสองของเขา เราก็ไม่เป็นเหมือนกันเราก็เลย เฝ้าระวังแล้วก็สังเกตอาการตัวเองให้ครบ14วันนะคะรวมแล้วก็คือ ของแฟนอะรวมแล้วตั้งแต่เจอเลยจนถึงสังเกตอาการครบอะประมาณ20วัน21วันได้เราเริ่มสังเกตอาการตัวเองตอนวันที่22นะคะก็ตอนนี้ก็ครบ14วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเรากับแฟนก็ตรวจเรียบร้อยแล้วด้วยว่าสรุปแล้วคือไม่มีใครติดนะคะก็เลย ทำคลิปไว้บ้างเนาะเผื่อว่า ครั้งหนึ่งอะ เราเคย อยู่ในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างจะ หดหู่โหดร้ายนิดนึงเราก็จะได้แบบ อย่างน้อยเราก็ผ่านมันมาได้ไว้ให้ตัวเองดูด้วยแล้วก็ให้ ครอบครัว ดูด้วยนะคะว่า ครั้งหนึ่งเราก็เคยผ่านอะไรแย่ๆแบบนี้มาเราเองก็มาอยู่ในที่ที่ไกลบ้านเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหม แล้วเราก็รู้สึกว่าการที่ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีความเสี่ยงขนาดนั้นแต่เราเลือกที่จะ เฝ้าระวังแล้วก็สังเกตอาการตัวเองให้ครบเพราะว่า เราไม่อยาก เป็นส่วนหนึ่งที่ ทำให้คนอื่นเขาลำบากไปด้วยอะไรเงี้ยการที่เรากักตัวอยู่แต่ในห้องมันก็ถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่าแบบ ในระหว่างที่เราเฝ้าระวังอ่ะเราก็มีความเครียดมีความกังวลทำงานไม่ได้กินข้าวไม่ค่อยอร่อยด้วยใช่ไหมแต่ว่าเราก็เลือกที่จะทำ เพราะ ถ้าเราเป็นมันจะได้ส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างน้อยที่สุดนะคะ ยังไงก็ถ้าใครมีความเสี่ยงหรือว่า รู้สึกว่าตัวเองไม่สบายก็คือทางที่ดีตอนนี้ก็คือพยายาม อยู่ในที่ที่คนน้อยๆไม่ออกไปเจอคนเยอะเนาะเพราะว่าเราไม่ ตอนนี้สถานการณ์มันหนักหนักมากเลยนะเราไม่รู้ว่าที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราเป็นเพราะว่าเราไม่สบายเฉยๆหรือว่าเราเป็นเพราะเรา มีความเสี่ยงในการติดเชื้อเพราะฉะนั้นถ้าไม่สบายนะคะก็ แนะนำให้สังเกตตัวเองแล้วก็ อยู่แบบ อย่าไปอยู่ในที่ที่คนเยอะๆจะดีกว่านะคะแล้วก็ถ้าหายแล้วก็ค่อยว่ากันอีกที ยังไงก็ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ